จบจบ
สองจุด
ป้า เกือบไม่บ่ ฮะ เริ่มเห็นได้เนี่ย สวัสดีครับผมพบกับสร้างอุดพี่น้อง มาจอบสร้างตอมอีกแล้วพี่น้อง ช่างตอมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอมสายจวด เออได้รองเท้าใหม่ ผู้บักงาม ปานาเสื้อสูบรถยางไหนช่าง
สูบรถไงครับ
สูบรถใหญ่กะหู้อยู่ว่ารถใหญ่น่ะ รถอีหยัง
<laughs>
ฮอนด้าแจ๊ส เออบอกพี่บอกน้อง ฮอนด้าแจ๊ส
ครับ
ฮอนด้าแจ๊ส เนี่ยมันมีปอกเหล็กเลยเนาะ มันจะใส่อ่าเขาเอิ้นอ่า ใส่หินนั่นปะ มันจะใส่มีด
ครับ
มีดบ่ค่อยได้ดีคือหิน ใส่มีดก็ได้อยู่แต่ต้องใส่หิน
ใส่หินครับ
บางบางอู่เพิ่นใส่มีดบ่ ก็มีแต่ส่วนหน่อย
โม ก็มีส่วนหน่อยครับ
อืมแต่ส่วนหลายจะเป็นหินหลายกว่าเนาะ
เพราะว่า อ่าเพราะว่า มันเป็นปอกเล็กกันนะ
เออ อันนี้เก็บละเอียดแล้วมันบ่เนี่ย
ครับผม
จะเดินซ่าเล็กน้อยเนาะเก็บละเอียด เพียงได้มานเมื่อวาน คือยืนเฝ้าแทนอยู่บ่ให้พี่น้องเราเบิ่งเด้อยี่ห้อใดรุ่นใดเบิ่งพี่น้องสร้างตอมยืนเฝ้าเบิ่ง อ่า คันแม่นเจ็ดหกหนึ่งนี่เต็มๆเนาะ
ผมก็ถืออยู่ครับ
คือหยัง
ถือเมียดาครับ
โอ้สมพ่อแม่น
<laughs>
เอาได้ข่าวว่าหัวหน้าหมานอยู่เด้หัวหน้ารุ่นน่ะสายข่าว
อยู่เด้
บ่ คือว่าสิซอยจุซอยเจ๊ไปจังซั่น
ครับงบมาแล้วครับงบ
งบงบมาแล้ว
แบ่งห้าร้อยแต่ว่างบสามร้อย
งบ เอาคือว่าจังซั่น
พ่อในเราสองร้อย
เอาเราสองไว้เอามันถือหลายปานใดก่อนคือว่าถือเป็นแสน
ถือหมื่นหมื่นกว่า
โอ้
ซื้อก้อย
เออ
สองร้อยต้มร้อยหนึ่ง
ต้มร้อยหนึ่ง เงาจวดเด้อ
แล้วจวด บัวได้ครับต้องมือแรงครับ
โอ้ ลองเมืองซะแล้วถือคักถือถือพักงาน
ครับ
แล้วเราบ่บ่เนี่ย
อ่าห้องที่แล้วล่ะครับ
เอามาเบิ่งด้วยมันงามบ่ให้พี่ให้น้องเบิ่งนำดู ปาดคือได้กินแนวแซ่บใช่ป่ะ จุตับหวานๆเด้อ แจ๋ว ฮอนด้าแจ๊ส อาการ คือน้ำดันหม้อน้ำแล้วพี่น้อง แนวเดิมแนวเก่าบ่มีหยังดอกฟานอันเสื้อสูบอลูมิเนียมครับเสื้อสูบเหล็กหล่อ แจ๋ว ปาดลงจากจุดนะช่าง
สองชุด
สองจุด สองจุดนี่กันพี่น้องสิใส่ไปเขียนเก่าก็ใส่ได้เลยครับรีบปาดหัวลูกสูบซอยก็ได้ นะ แต่ว่าตามหลักวิชาการมันก็ต้องปาดหัวลูกสูบซอยแหล้วเนาะบ่เสริมไปเขียนนะช่าง อ่าไปแล้วนะช่างต้อมขอบคุณมีนิทานให้พี่น้องฟังบ่มื้อนี้ หาเพิ่นพักฟังนิทานนี่บ่
มีครับ
เรื่องหยังเอาเว้ามาดู
ซื้อเกือบใหม่
สิเกิดไหม
ครับ
เนี่ย โอ้ นี่ก็เป็นนิทานบ่
ครับ
เอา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 พอกันไหมคลิปหน้าเดี๋ยวเตรียมนิทานไว้เด้อฮะพี่น้องมันอยากฟัง
ครับ
มีคนทักมาอยู่เด้อเออเอาของทีละพ่อได้หัวว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม <laughs>
<laughs> เอาแบบว่าช่องนี้เลยมีแต่น้ำ
เออ
เนื้อบ่มี
เออ
สองจุดอ่าโอเค ฮอนด้าแจ๊ส ครับผมน้ำดันแก้ไขด้วยการปาดหน้าเสื้อสูบนะครับผม ส่วนฝานี่ก็วัดเราบ่โกงบ่ผุเพราะว่าฝาปาดมารอบหนึ่งงานแก่เพิ่นเนาะเอาขอบคุณนะช่างต้อมบ๊ายบาย เอฟ ซี หน่อย
ครับสวัสดีครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ